จะจำได้ไหมที่เคยรักกัน อยากให้คิดถึงมัน สิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือภาวนา ถ้าเธอเจ็บ
มันไม่ใช่คนที่เธอต้องการจะครอบครองฉันไม่ต้องการหรอกฉันแค่ต้องการคนที่รักตอบฉันก็ต้องการไปที่ดีกว่านี้ถ้าเป็นพี่น้องกูก็ลาก่อนเธอบอกกูเป็นเหมือนกับเพื่อนซีก็ไม่ต้องการให้ใครมาตีซีเธอก็เยอะแล้วในปีนี้แต่เธอคงไม่อิน
ไอ้ภาพเขียนดังๆน่ะรูปผู้หญิงยิ้มน่ะรู้จักป่ะ
โมนาลิซา
ใช่ใช่ใช่โมนาลิซาคืองี้นะในวงการดริฟต์น่ะรถคันนี้เหมือนโมนาลิซาฮานประกอบขึ้นกับมือทีละชิ้นเลยนะ ลูกสูบหลอมขึ้นมาใหม่ แล้วก็เพิ่มเทอร์โบก้านสูบใหม่ชาร์ปใหม่ ระดับฮานนะไม่ใช่กระจอกล็อก
ช่วยสอนดริฟต์
เมรอนอีเมรอนเมลอนลอย ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหรอกต่องสิฉอย เวลาแทงนุกอะผมก็ใสอะเวลาไปเจอเมลอนอะผมอยากกดอะหมายถึงกดไลค์อะชวนจ้าขั้นหูไปดูจ้าทิ้งจ้า